สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ต่ายช่อง Rabbit Drinks นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาทำเมนูโยเกิร์ตกันค่ะ เป็นเมนูโยเกิร์ตบลูเบอรี่ปั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ สำหรับอันแรกที่เราจะใช้ก็จะเป็นน้ำบลูเบอรี่เข้มข้นของติงฟงค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นโยเกิร์ตแบบกระปุกนะคะ เป็นโยเกิร์ตรส original รสจืดค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ เราจะใช้แค่สามอย่างนี้เองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากโยเกิร์ตนะคะ สำหรับโยเกิร์ตเราใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะเลือกเป็นรสจืดค่ะ เราก็จะเททั้งกระปุกเลยนะคะ ทั้งหมดเลย ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ สำหรับวันนี้เราจะใช้น้ำเชื่อมอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็น้ำบลูเบอรี่นะคะ เราจะใช้น้ำบลูเบอรี่อยู่ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็เทส่วนผสมทั้งหมดที่โถปั่นได้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำแข็งพูนๆแก้วค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันนะคะ สำหรับวันนี้โยเกิร์ตบลูเบอรี่ปั่นนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ คือถ้าเราใช้เป็นโยเกิร์ตกระปุกนะคะ จะทำให้น้ำปั่นเนี่ยมีความเนียนนะคะ แล้วก็เข้มข้นนะคะ พอเราเติมบลูเบอรี่เข้าไปเนี่ยก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ ทำให้โยเกิร์ตอันนี้มีรสชาตินุ่มๆแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาราดนะคะ น้ำบลูเบอร์รี่ด้านบน เพื่อทำให้น้ำโยเกิร์ตน่าทานมากขึ้นนะคะ คือเพื่อนๆจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ โยเกิร์ตบลูเบอร์รี่ปั่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่ปั่นนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบทานโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยว เพิ่มความเปรี้ยวนิดๆด้วยบลูเบอร์รี่นะคะทำให้โยเกิร์ตแก้วนี้นะคะ มีทั้งความมันแล้วก็ความเปรี้ยวของบลูเบอร์รี่นะคะ เป็นเมนูหนึ่งนะคะที่กลมกล่อมแล้วก็เข้ากันอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆสามารถลองนำสูตรนี้ไปทำทานดูได้นะคะ หรือสามารถเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับทำขายหน้าร้านได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะคะ กดไลค์กด subscribe ช่อง Rabbit Drinks ช่องนี้สำหรับวันนี้ต่าย Rabbit Drinks ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ